แล้วก็จะมีถ้วยสำคัญอีกถ้วยหนึ่งนะครับซึ่งถ้วยนี้นะครับก็เป็น เหมือนกับคู่มิตรเราอะ
ภูมิเรา
จากต่างประเทศนะครับจากมาเลเซีย
ครับผม
ก็เป็นจะมากันเยอะมากเลยสามสิบเอ็ดคน
ครับผม
ในปีนี้ก็จะมาแจกถ้วยของเขาก็เรียกว่าถ้วยสลังงอเทิร์ฟคลับ
อ่า สเลงอเติร์ฟครับนะครับ
นะครับเป็นถ้วยเป็นเอ่อเป็นเที่ยวที่สิบเที่ยวสุดท้ายเลย
ครับผม
แล้วก็ปีนี้เนี่ยก็เพื่อนเรานี่ก็มากันเยอะมากเลย
มีรางวัลเพิ่มพิเศษไหมครับ
รางวัลเนี่ยก็คือเราไม่ได้เตรียมอันนั้นไว้นะครับแต่ว่าเชื่อว่าสนุกแน่
ครับ สนุกแน่นะครับ
อ่า
เพราะนั้นในในสัปดาห์นี้นะครับแฟนๆอาชานะครับก็คงจะได้ทราบนะครับส่วนจะแข่งวันกันอาทิตย์ที่ยี่สิบสองเอ่อ เดือนนี้กุมภาพันธ์นะครับแฟนๆอาชาจึงไม่ควรพลาดนะครับส่วนในรายละเอียดต่างๆก็อยากจะถามท่านนะครับเอ่อเทคนิคการปล่อยม้าและมาตรฐานต่างๆอย่างนี้เรานำมาใช้และได้ผลนี่เอ่อมามาเพราะอะไรครับ
เออจริงๆแล้วเนี่ยเราจริงๆเราตั้งใจแหละ
ครับผม
นะครับตั้งใจมานานแล้วล่ะหลายปีมาแล้วด้วย หรืออยากจะปล่อยม้าเนี่ยให้เร็ว
ครับ
นะครับไม่ให้มืดค่ำ
ครับผม
นะครับอันนี้เนี่ยก็เพื่อ ถนอมม้าด้วย
ครับ
แล้วก็เพื่อให้ผู้เข้ามา เล่นม้าเนี่ยไม่อึดอัด
ครับผม
นะครับเราก็พยายามทดลองเนี่ยทำมาหลายนัดแล้ว
ครับ
นะครับเราก็สามารถที่จะควบคุมการปล่อยม้าเนี่ยได้ตามเวลา
ครับ
นะครับหรือใกล้เคียงกับเวลาที่เรากำหนด
ทั้งนี้ทั้งนั้นเรามีเทคนิคเทคนิคอะไรมาตรงนี้ป่ะครับ
เทคนิคนี้ก็เราอันแรกก็คือว่าตั้งแต่ม้าเข้าซองเนี่ยจนถึงเราปล่อยม้าเนี่ยเราก็จะบอกเลย คนดูดูม้าแทงม้าเนี่ยว่าเราจะให้เวลาห้านาที
ครับผม
นะครับพอม้าครบพอครบห้านาทีแล้วเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับคณะกรรมการคนปล่อยม้า
ครับผม
นะกรรมการปล่อยม้าถ้าม้าพร้อม
ครับ
ก็ปล่อย
อ๋อ
นะครับถ้าม้ามีปัญหาอะไรอยู่ในซองอะไรเนี่ยก็อาจจะช้านิดนึงแต่พอม้าพร้อมเนี่ยเราก็ปล่อย
ช้านิดนึง ครับผม
นะครับอันนี้เนี่ยจะทำให้ คนแทงก็ดีคนเล่นม้าก็ดีก็สามารถที่จะเตรียมตัวที่จะแทงม้าได้นะครับที่เรากำหนดไว้ให้คือไม่ใช่ว่าเราก็ไม่รู้เมื่อไหร่จะปล่อยม้า
อ่า ครับ
ตอนนี้เนี่ยเราก็ทำอย่างเงี้ย นะครับก็คนที่แทงม้าก็รู้สึกว่าพอใจ
ครับผมสมาคมราชกรีฑาปฏิบัติตามนโยบายได้ขนาดนี้เป็นเพราะมาจากไหนครับ
ก็เป็นความคิดของคณะกรรมการหลายท่านแล้วก็จะเป็นเราได้รับคำแนะนำหรือว่าความคิดเห็นน่ะ
หลายท่าน ครับผม
จากหลายหลายส่วน
หลายส่วน
นะครับจากสื่อก็มีจากคนเล่นม้าก็มีเจ้าของม้าก็มี
ครับ
แล้วก็คณะกรรมการเราด้วย
อ๋อ
เราก็มารวบรวมกันดูแล้วก็ คือเราอยากจะทดลองทำด้วย
ครับผม
นะครับเพื่อที่จะให้การแข่งม้าเนี่ยเป็นที่น่าสนใจ
ครับ
นะครับแล้วก็สนุกสนาน
ครับแต่เป็นถือถือเป็นการทดลองที่ดีและมันก็ต้องมีจุดนะฮะวันนี้อยากให้ท่านประธานชี้แจงนิดบางข้อก็เป็นไม่ไม่เป็นที่ถูกใจของแฟนอาชาบางข้อก็เป็นสิ่งดีๆที่เป็นการนำหรือพัฒนาวงการให้ก้าวไกลไปตรงนี้
อันนี้ก็อันนี้ก็เป็นธรรมดานะครับที่ว่าเราทำอะไรใหม่ทำอะไรเนี่ยบางบางทีก็ถูกใจ
ครับผม
บางทีก็ถูกใจมาก
ครับผม
บางทีก็ไม่ค่อยถูกใจนัก
ครับผม
เมื่อเป็นอย่างนั้นเมื่อเราทำไปเนี่ยถ้า การไม่ถูกใจเนี่ยเราก็มาพิจารณา
อ๋อ
ก็ปรับปรุง
เรายินดีรับฟัง
เรายินดีรับฟังแล้วเราก็จะปรับปรุงไม่ใช่เรา
ครับ
เราจะทำไปอย่างนี้ตลอด
ครับผม
นะครับอะไรดีเราก็จะทำต่อ
ครับ
นะอะไรไม่ดีเราก็ต้องปรับปรุง
ครับ
นะเราเราทำอย่างนั้นอยู่ตลอดเวลา
ครับและการบริหารเวลาปล่อยม้าบริหารจัดการเกี่ยวกับการปล่อยม้าเรา confirm ไหมครับว่าเราจะเป็นปฏิบัติอย่างนี้ต่อต่อไปเรื่อย
ตราบตราบใดที่เราคิดว่าอันนี้เป็นประโยชน์
ๆครับผม
นะครับแล้วก็ไม่ทำให้เราเสียหายมาก
ครับผม
บางทีเนี่ยตอนที่เริ่มแรกๆเนี่ยเราขาดทุนเยอะนะ
อ๋อครับผม